ครับสวัสดีครับ เมื่อวานหวานข้าวครับวันนี้ก็ เข้ามาโทรหนึ่งแล้วครับ โอ้จานโอกลับบ้านแล้ว วาย วาย ศูนย์หนึ่งกลับบ้านแล้ว รถสาวุธยังไม่ได้ ขยับเลย เอ้า เป็นช่างเครื่องแล้วบ่ มาล้างลูกสูบอ่ะ เอ๊ะ เป็นช่างเครื่องแล้วบ่มาล้างลูกสูบนี่
ไม่ได้ล้าง
ทำไมอ่ะ หึ
ขาย
ฮะจะขาย อ๋อ เมื่อวานเอาเศษเหล็กไปขายป่ะ
ครับ
ได้ดีไหม
ได้อยู่
ถึงตันไหม
สองตันเกือบสามตัน
โอ้ได้เงินสองแสนเนี่ยน่ะ
ครับ
ได้เงินสองแสนเนี่ยน่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
เอ้ากิโลละเท่าไหร่
กิโลละ
สิบ
สิบสามบาท
สิบสามบาท หนึ่งร้อยตันก็หนึ่งหมื่น ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่เลยเนาะ โอ้เข้ามาเห็นเหลา นั่งโอ้ดูดูเขาจอดรถดูสิหุ่นหางจนเตลิด ไปฝั่งนู้น แล้วจะเอาดินไปไหน
นี่เอามาเทนี่
อ๋อเอาเทโยกห้องน้ำ
ครับ พอดีมันลื่น
<laughs> ลื่นนะฝนตกเนอะว่าเมื่อวานหวานข้าวคนเดียวก็เป็นลมอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว หวานเสร็จปุ๊บรถเขามาตีได้ เหลืออีก สองสามโนตินมวยปี เพลงเลยโอ้อ่ะแต่เพลงใดเวียมันพาเสริม
ว่า วัวในตัวลังที อันนี้เล่นจดแฉะเลย
เออแฉะแล้วมามองมาที่บ้านโอ้ยฝนตกที่บ้านกรวดแรงอีกแล้ว พอไปนาปุ๊บก็ ไออยู่นามันตกแค่ดินเปียกๆนะ
ครับ
ถ้าสมัยโบราณเขาก็เรียกว่าตกแบบหญ้าวัวหญ้าควาย ไม่ออกหรอกขึ้นสนิมแล้ว
ออกเรื่อยๆออกอยู่
ออกปะ
ออกกันหมดแล้ว
เออ
เหลืออันนี้อันเดียว
เออ
ว้าอันเดียวไม่ออกแล้วก็
อันนี้อ๋อก็ให้แยกป่ะ
ครับ ใครแยก
แล้วนั่นไอ้นั่นมันเป็นเลขอะไร
ไหน
ว่าอันนี้มันเป็นมันเป็นเหล็กอะไรลูกสูบอ่ะ
อันนี้มันเป็นมิเนียม
เป็นเป็นมิเนียมป่ะ
ครับ
อ๋อ
ให้ถ้าเกิดถ้าเกิดเราแยกมันจะขายได้แพงกว่า
ขายได้แพงกว่า
ครับ ไม่แยกก็กิโลละยี่สิบห้า
มันมีแค่นี้
ครับ
มีแค่นี้
เอ๊ะเมื่อวานนะว่าไทย ทำไมเห็นแค่นี้ก็เลย
<laughs> มีมีกี่สูบ มีถึงยี่สิบสูบไหม
ว่าไม่ถึง
เออถ้าไม่ถึงมันจะได้กี่บาทมัน
อันตรายโค้ช
เออ
ตี เดี๋ยว ตีเพลินจากไอ้ไหนวะ
เออ
นู่น ตีเพลินจากหัวหลุด
หลุด หลุดเอ๊ะกำลังยกปุ๊บก็หลุดใส่หัวเจ้าของนี่ เอ้ยยกขนาดยกอย่างนั้นแหละยกปุ๊บก็ตกตุ๊บใส่หัวเนี่ย
ยังเซียวเซียวอยู่
ได้เลือดเนี่ย เรียกว่าได้เลือด โอ้ลมเย็นสบายเลย เมื่อวานฝนตกตอนเย็นบ้านกรวดตกอย่างหนัก แต่น้องตะเคียนตกไม่หนักครับน้องตะเคียนตกแค่ดินเปียกๆรถไถตีดินเนี่ยห้อยตะลุ่มเลยเลยเนาะ พอฝนหยุดตกอ่ะแล้วรถไถขึ้นมาตีข้างบนเนี่ยห้อยตะลุ่มเลยไหม โอ้ยจะได้สวยก็ไม่ได้สวยเหมือนชำหญ้าเลยทีนี้
นะเดี๋ยวมันก็ตก
ฮะ แต่ไม่เป็นไรถ้ามันตกแดดออกนี้มันก็ไม่มีปัญหาหรอก
ข้างห้อง
พอแต่สเวตบ้างเลยหญ้า
อ๋ออยากให้มันได้สักมาอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วค่อยตก
ไม่ถึงอาทิตย์ประมาณสักสามวันก็พอแล้ว
พยายามมัน
ให้หญ้ามันไอ้นั่นก่อนให้หญ้ามันหงอยมันเหงาก่อน
ครับ
ถ้ามันตกมาลักษณะนี้หญ้ามันไม่ตาย ข้าวพร้อมหญ้า งอกมาพร้อมกันพอดีอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไอ้นั่นฉีดฉีดยาเอา จันชูข้าวหวานแล้วบ่
ไม่รู้ไม่ได้ทางแก
เออ
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแยกชิ้นส่วนเอาไว้ขาย เหลามีแค่นี้ เก็บหมดไหมเมื่อวาน
เมื่อวานเอาแต่เพาะเหล็กหนาไป
พอเหล็กหนาพวกไอ้ไอ้รอยเลอร์รอยอะไรแบบนี้นะ
ครับ พวก
สองตันวันนั้นเลยนะ โอ้
สองตันกับสามอ่ะ
นั่นเลยอ่ะ
สองสองตันแปดสองเก้า
อืมอืม โอ้ได้เงินมาหลาย กิโลละสิบสามบาท ตันพันกิโล พันกิโลได้เงินหลายหมื่นอยู่ดิ
สี่หมื่นกว่าบาท
เนี่ย
เอาไปเก่งอยู่นั่น
เออ เออ ดูนะครับ ที่จอดรถยางใหญ่เลยแต่เข้าโกดังไม่หมดสามใบปัดก็ไปจอดไว้ข้างนอก แมคโครก็จอดไว้ข้างนอก สามใบปัดเข้ามานี้ก็ได้เนี่ยเข้ามาข้างในนี่ก็ได้ อันนี้พวกคอมแอร์อะไรนี่ก็เอามารื้อมาแยกเหมือนกันป่ะ เนี่ยคอมแอร์พวกไดสตาร์ทไดชาร์จนี่ แยกให้หมดเลย แล้วจะไปไหนน่ะนะ วายจอดอยู่ข้างนอก สามใบปัดก็จอดอยู่ข้างนอก มีเงินแล้วไปซื้อน็อตมาใส่เลยเนี่ย ระแนงสามอันเนี่ย โอ้ลมดีครับวันนี้ ลมดีอากาศดี เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างใน เนี่ยเศษเหล็กเยอะแยะเลย อันนี้มันก็เหล็กหนาเด้เนี่ยนะแป๊บนี่นะ เนี่ย อ๋อ เหลือตั้งเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นเหล็กหนาเด้นี่นะ แป๊บหนาอยู่ เอาไปนี่เป็นเหล็กหนาหมดเลยเด้เหลานี่ อันนี้เหลืออีกตันหนึ่ง เหลืออีกพันกิโล
อันนี้แกว่ายังก่อน
เออเอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลายพิมพ์นี้ bye bye ครับผม